เดี๋ยวก็รวยเดี๋ยวก็รวย
สนับสนุนโดยสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ พื้นที่เขตสุขภาพที่ 4 สระบุรีอยู่ในพื้นที่คาบเกี่ยวระหว่างเขตปริมณฑลและชนบท เป็นที่ตั้งของโรงงานอุตสาหกรรมและบ้านเรือนจำนวนมาก ปัญหาสำคัญที่พบได้แก่ ปัญหาสุขภาพแม่และเด็ก โดยมีอัตราการฝากครรภ์ของหญิงตั้งครรภ์อายุน้อยกว่า 12 สัปดาห์ ต่ำกว่าเกณฑ์ที่กำหนด ภาคีเครือข่ายสุขภาพในพื้นที่ จึงร่วมกันจัดโครงการ ค้นหาหญิงตั้งครรภ์เชิงรุก เพื่อให้ความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง ในการดูแลสุขภาพอนามัยแม่และเด็ก เพื่อลดอัตราการคลอดก่อนกำหนด และเป็นการส่งเสริมสุขภาพป้องกันโรค ให้แก่ประชาชนในท้องถิ่นค่ะ
มีหญิงตั้งครรภ์ที่คลอดก่อนกำหนดเนี่ยสูงนะคะสูงมากทีนี้การที่หญิงตั้งครรภ์คลอดก่อนกำหนดเนี่ยมันจะนำไปสู่ของเด็กไม่มีคุณภาพหรือท้องไม่มีคุณภาพเด็กอาจจะมีเสี่ยงการเป็นโรคตั้งแต่เด็กเลยนะคะโครงการของเราเนี่ยเราจะค้นหาหญิงตั้งครรภ์รายใหม่ที่ยังไม่ได้เข้าสู่ระบบหรือว่าเพิ่งท้องเพื่อที่จะให้เขาเนี่ยเข้าไปสู่ระบบให้มีครรภ์ที่มีคุณภาพนะคะตามเกณฑ์ผู้ดูแลเนี่ยจะเข้าไปแนะนำพูดคุยในฐานะที่เป็นคนพื้นที่นะคะน้องก็จะวางใจกับผู้ดูแลนะคะก็พอผู้ดูแลแนะนำแล้วเนี่ยน้องก็ทำตามอย่างนั้นนะคะแล้วก็สามารถที่น้องจะเข้าสู่ระบบได้
ประเทศไทยเนี่ยทุกวันนี้เด็กเกิดน้อยนะฮะจากปีละประมาณ1 ล้านคนตอนนี้เหลือไม่ถึงประมาณ 500,000 แล้วเด็กเกิดน้อยทำไงให้มีคุณภาพ ใช่ไหมฮะการที่การจะมีคุณภาพได้เนี่ยก็ต้องดูแลตั้งแต่เขาอยู่ในครรภ์สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือจะต้องมีความแตกฉานด้านการดูแลตั้งครรภ์ที่เรียกว่า Health Literacy เพื่อที่ให้ประชาชนได้ดูแลตนเองได้ดีภายใต้ที่ว่า8ประเด็นที่จะต้องระวังและ4ประเด็นที่จะต้องเร่งรีบมาหาหมอนะครับส่วนนี้จะทำให้เด็กที่อยู่ในครรภ์เวลาเกิดขึ้นมานี้ก็จะสมบูรณ์แข็งแรงและเป็นกำลังสำคัญของประเทศชาติต่อไปครับ
พื้นที่นี้ที่มีจุดเด่นก็คือมีกลไกภาคประชาชน เข้าไปค้นหาผู้ที่มีความเสี่ยง ที่อาจจะมีการแท้งหรือว่าการตั้งครรภ์ที่ยังไม่ได้ฝากครรภ์แต่เนิ่นๆซึ่งผมคิดว่ารูปแบบนี้จะเป็นรูปแบบที่ถ้าเราสามารถดำเนินการได้ในพื้นที่อื่นๆนะครับก็จะทำให้เราลดการสูญเสียที่ไม่จำเป็นทั้งแม่และเด็กและเป็นการส่งเสริมให้เด็กมีคุณภาพสุขภาพดี อันนี้จะเข้าเรื่องอันหนึ่งที่เราเรียกว่า อยากให้มีบริการที่มีคุณค่ากับพี่น้องประชาชน หรือว่าเราใช้กลวิธีในการฝากครรภ์แต่เนิ่นๆนี่เป็นหลัก
ติดตามชมรายการหนทางพารวยได้ทุกวันศุกร์เวลา 17:30 น.ถึง 17:45 น.ทางช่อง 7 HD รายการหนทางพารวย รายการที่จะพาคุณไปพบกับความร่ำรวย สวัสดีค่ะ